สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง แนนซี่ ชาแนล ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้แนนก็จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดนะคะ เป็นข้าวผัดแบบง่ายๆค่ะ แบบบ้านๆนะคะ คิดว่าทุกคนต้องเคยทำทานกันแน่นอนนะคะ ค่ะ วันนี้วัตถุดิบที่แนนจะแนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นข้าวค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ เพื่อนๆ เราหุงไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วเราก็เอาเข้าแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เพื่อให้ข้าวเกิดความเย็นรัดตัวนะคะ ข้าวจะได้ไม่แฉะนะคะ แล้วพอเราออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็เอามาคลุกกับน้ำมันซีอิ๊วค่ะ มาคลุกกับซีอิ๊วนะคะ เป็นซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ผสมน้ำมันหอยนิดนึง เราคลุกไว้เลยนะคะ แล้วเราก็อาจจะใส่ถุงแกงค่ะ เป็นถุงร้อนใบใหญ่ๆหน่อยค่ะ แล้วเราก็เดาะซีอิ๊วดำเข้าไป แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เขย่าให้ทั่วข้าวนะคะ เพื่อเวลาผัดจะได้ง่ายกับการผัดนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วจะได้ไม่เป็นก้อนเวลาเราใส่เข้าไป ต่อไปก็เป็นหมูค่ะ เป็นหมูสันในหมักนะคะ ที่เราหมักไว้แล้ว พอเราจะทำเราก็แบ่งออกมานะคะ เพราะว่าหมูเป็นหมูนุ่มนะคะ ต่อไปก็เป็นไข่ค่ะ ไข่2ฟอง กุนเชียงเนื้อแดงอย่างดีนะคะ ย่างไว้แล้วเราก็รอให้เย็นแล้วเราก็หั่นสไลด์บางๆนะคะ เป็นกุนเชียงหมูอย่างดีค่ะ กระเทียมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันอย่างดีค่ะ แล้วก็เป็นซอสปรุงรส ต่อไปก็เป็นผักนะคะ ที่เป็นผักกินกับแกล้มก็เป็นต้นหอม แตงกวา พริกขี้หนูสวนนะคะ ส่วนผักที่เราจะเอามาใส่ในข้าวผัดนะคะ ก็มีกะหล่ำปี หรืออาจจะเป็นบรอกโคลีหรือคะน้าก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นข้าวโพดอ่อนแล้วแต่ความชอบ แต่เผอิญแนนชอบกะหล่ำค่ะ แต่การหั่นกะหล่ำของแนนคือแนนจะลอกเป็นแผ่นๆเป็นกลีบออกมานะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เพราะเวลาผัดจะได้ดูน่าทานแล้วก็กรอบอร่อย แครอทค่ะ นิดหั่นเป็นลูกเต๋านิดหน่อย แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ค่ะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูขั้นตอนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการทำข้าวผัดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เปิดไฟค่ะ ปรับไปที่อุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะ ไม่แรงเกินแล้วก็ไม่เบาเกิน ค่ะ ขั้นต่อไปคือใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันนี้ใส่ไม่ต้องมากนะคะ ใส่พอประมาณ ให้เหมาะสมกับข้าวแล้วก็ผักที่เราจะใส่นะคะ ถ้าเราใส่เยอะเกินเดี๋ยวจะแฉะน้ำมันไปแล้วไม่อร่อยนะคะ ข้าวผัดของเราจะเน้นแบบแห้งนะคะ แล้วก็ตัวเม็ดข้าวจะร่วนซุยนะคะ เพราะว่าข้าวผัดต้องแห้งและอร่อยแห้งนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าแฉะแล้วข้าวเกาะตัวเป็นก้อนนี่คือไม่อร่อยนะคะ ค่ะ เมื่อใส่น้ำมันเราก็เกลี่ยให้ทั่วกระทะนะคะ ใส่กระเทียมได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัด เพราะว่าน้ำมันร้อนจัดเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ ทำทานไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ข้าวผัด คิดว่าทุกคนก็ต้องเคยทำกันทุกบ้านนะคะ เป็นอาหารที่ทำแล้วก็ ง่ายต่อการทำค่ะ แล้วก็เร็วนะคะ สะดวกทันใจ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนต้องเคยทำทานกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่า แต่ละคนจะใส่อะไรกันบ้าง อาจจะใส่แค่ไข่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะใส่แค่หมู หรืออาจจะใส่เป็นพวกแฮม หรือเป็นลูกชิ้นหรือไส้กรอกก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเนื้อไก่ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ เริ่มร้อนแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ข้าวเนี่ยนะคะ ข้าวสวยที่เราจะมาใส่ในข้าวผัดนี่นะคะ ต้องเป็นข้าวที่เราหุงค้างคืนไว้จะยิ่งดีนะคะ เพื่อนๆ อาจจะเป็นข้าวหอมมะลิก็ได้ เพราะว่าข้าวหอมมะลิก็จะมีความหอม แล้วก็เม็ดสวย เราหุงค้างคืนไว้1คืนค่ะ หลังจากนั้นพอเราข้าวสุกแล้วเรารอให้เย็นนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วย แล้วก็ เกลี่ยให้ซุยๆอะค่ะ แล้วเราก็ใส่ถ้วยแล้วเราก็เอาแรปปิดไว้นะคะ แล้วก็แช่ไว้1คืนเนาะ หลังจากนั้นมาพอตอนเช้ามาเนี่ยเราก็ออกมาจากตู้เย็นนะคะ รอให้คลายความเย็นแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ซอส น้ำมันหอยเข้าไปนะคะ คลุกให้ทั่วค่ะ เวลาเราผัดนี่จะได้สะดวก นะคะ ไม่ใช่ว่าเราผัดไปแล้วเราใส่ข้าวที่เป็นเม็ดสีขาวเข้าไปแล้วเราไปใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วดำเข้าไปทีหลังนี่ บางทีน้ำมันหอยกับซีอิ๊วดำมันจะไม่ทั่วนะคะ แล้วมันจะดำดูแบบสีไม่สม่ำเสมอและไม่น่าทานนะคะเพื่อนๆ กระเทียมเราเริ่มหอมแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้กระเทียมเกรียมสุกเกรียมมากนะคะ เอาแค่พอเหลืองๆก็พอแล้วเราก็ เกลี่ยกระเทียมไว้ด้านข้างนะคะ ถ้าเราให้กระเทียมเกรียมเกินเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะพอไข่จะสุกนะคะ เพราะเราต้องใส่ไข่ กับหมูเข้าไปก่อนนะคะ พอหมูจะสุกบางทีไข่กระเทียมอาจจะไหม้ได้ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เหลืองพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเหลืองมาก เราก็ใส่ไข่เข้าไปนะคะ ยีให้ไข่แดงแตกๆหน่อยนะคะ เพราะนี่มันจะเป็นไข่ดาวแล้วดูไม่น่าทานนะคะ พอไข่สุกนิดนึงนะคะ ก็ใส่หมูไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ไข่สุกมากเกินเดี๋ยวจะกระด้างและไม่นุ่ม ใส่หมูนุ่มนะคะ ที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ พอเราใส่หมูนุ่มเข้าไป เพราะหมูนี่เป็นหมูสันในที่เราหมักไว้แล้วนะคะ ในหมูนี่ก็จะมีน้ำมันหอย มีซอสปรุงรส มีน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ หรือบางคนอาจจะใส่ไข่ก็ได้นะคะ เพราะไข่นี่จะทำให้หมูนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เผอิญแนนจะไม่ใส่นะคะ เพราะบางทีการที่แนนใส่ไข่เข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นข้าวผัดนี่ก็จะโอเคนะคะ แต่บางที แนนจะเอาหมูมาผัดพวกผัดกะเพราหรือว่าทำก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีไข่แล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ ก็เลยหมักโดยการที่ไม่ใส่ไข่เข้าไป แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ไข่เข้าไปก็จะทำให้หมูนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ หมูนี่คือจะเป็นหมูสันในหรือสันนอกก็ได้นะคะ หั่นสไลด์บางๆค่ะ ตามฝา หมักไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าห้องฟิตไว้ แบ่งเป็นชุดๆอะค่ะ ชุดเล็กๆพอประมาณที่เราทานนะคะ แต่ละมื้อ เพราะว่าถ้าเราไปแช่เป็นก้อนใหญ่ๆเข้าไปในห้องฟิตเลยเนี่ย หลังจากที่เราหมักแล้วเนี่ย บางทีอาจจะเป็นกิโลหรือ2กิโลที่เราทำไว้อย่างนี้นะคะ บางทีเราออกมาจากตู้เย็นเนี่ยค่ะบางทีหมูอาจจะเป็นก้อนแข็งแล้วเราต้องมานั่งแบ่งเป็นก้อนเล็กๆเพื่อมาทำอาหารเนี่ยมันก็วุ่นวายนะคะ เพราะฉะนั้นเราเมื่อเราหั่นหมูแล้วเราหมักเสร็จเนี่ยเราก็แบ่งเป็นชุดๆไว้เลยค่ะ ใส่ถุงร้อนนะคะถุงที่เป็นถุงแกงเล็กๆอะค่ะแล้วเราก็เข้าห้องฟิตไว้ เราจะทานประมาณไหนแต่ละมื้อเราก็แบ่งไว้ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ เริ่มหอมแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ กุนเชียงนี่ไม่ต้องใส่ตั้งแต่ที่แรกนะคะใส่ที่หลังได้เพราะกุนเชียงนี่เป็นกุนเชียงย่างนะคะแล้วเราก็สุกแล้วหั่นสไลด์บางๆอาจจะ เอาไว้เป็นท็อปปิ้งโรยหน้าตอนเราผัดข้าวผัดเสร็จนะคะ หรืออาจจะใส่คลุกเข้าไปในข้าวผัดตอนท้ายสุดเลยก็ได้นะคะ หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบทานหมูเป็นคนที่ชอบทานหมูหรือเนื้อสัตว์ที่สุกๆนะคะแห้งๆไม่ต้องกลัวว่าหมูหรือว่าเนื้อสัตว์ของเราที่เราใส่ในอาหารแต่ละครั้งจะแข็งเกินไปนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าการที่เราย่างหรือเราผัดหรือทอดเนี่ยนานเกินไปพวกน้ำมัน น้ำในพวกเนื้อสัตว์จะออกมาแล้วมันจะแข็งไม่แข็งนะคะถ้าเป็นหมู หรือเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่เราหมักแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่แข็งนะคะ เพราะเขาจะนุ่มอยู่แล้วเพราะเราได้หมักแล้ว ค่ะหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่ข้าวไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะข้าวจะเรียงตัวสวยนะคะ ข้าวผัดที่ดีต้องแห้งนะคะ ถึงจะน่าทานนะคะ เหมือนเราไปทานตามร้านอาหารที่เขาทำตามพวกภัตตาคารหรือพวกโต๊ะจีนที่เขาทำอาหารเก่งๆนะคะพวกกุ๊กที่มีความสามารถหรือว่ามีความชำนาญในการทำอาหารเนี่ย สังเกตไหมคะเพื่อนๆว่าเขาจะทำข้าวผัดได้แห้งและอร่อยมาก แตกต่างกับบางร้านนะคะที่ทำอาหารไม่มีความชำนาญพอเราไปสั่งข้าวผัดทานเวลาเราออกไปธุระข้างนอกหรือเราไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนี่ค่ะ บางร้านจะผัดข้าวผัดแฉะนะคะ และจะไม่อร่อยเลยค่ะ เหมือนเราทานแล้วอารมณ์เหมือนเรากินพวกข้าวที่แบบบูดๆนะคะ จะไม่มีความหอมเลยข้าวผัดที่ดีจะต้องหอมและแห้งนะคะ ตัวเม็ดข้าวจะต้องร่วนซุยนะคะ เวลาผัดนี่จะไม่ติดกระทะนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าไม่ติดกระทะเม็ดข้าวจะร่อนมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าเราเป็นกระทะใบใหญ่ๆหรือว่า ตามร้านอาหารใบใหญ่ๆนะคะ เราสามารถไม่ต้องใช้ตะหลิวได้เลยนะคะ หรือว่าทัพพีได้เลยนะคะ เราสามารถใช้มือจับกระทะได้แล้วก็ร่อนข้าวได้เลยนะคะ ข้าวเริ่มหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ สังเกตได้เลยนะคะว่าข้าวไม่ติดกระทะเลย ตามไปด้วยผักเลยนะคะ ใส่ผักที่แข็งก่อนนะคะ แครอทที่เราหั่นเป็นลูกเต๋า แครอทนี้นอกจากเป็นผักที่มีวิตามินซีและไฟเบอร์แล้วนะคะ ก็ยังเป็น เพิ่มสีสันให้กับข้าวได้ด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ชอบใช้ช้อนยาวๆค่ะ ไม่ชอบใช้ทัพพีหรือตะหลิวค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าช้อนส้อมยาวนี้ถนัดค่ะ เวลาเราทำอาหารสำหรับตัวแนนนะคะ จะมีความรู้สึกว่าถนัดกับตัวเรามากกว่า ใส่แครอทไปสักประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ถึง1 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็ตามด้วย กะหล่ำปีได้เลยนะคะ รอให้แครอทสุกนิดนึง สังเกตไหมคะเพื่อนๆข้าวไม่ติดกระทะเลยนะคะ ข้าวร่อนมาก หอมมากเลยค่ะ หอมซอสน้ำมันหอย หอมซีอิ๊วดำนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เม็ดข้าวเกิดความแห้ง แล้วก็เกิดความหอม ข้าวผัดหรืออย่างพวกผัดไทยนี่นะคะ ต้องมีกลิ่นหอมนะคะ ของการผัดเส้นหรือผัดข้าวนะคะ แครอทเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามด้วยกระหล่ำเลยได้เลยค่ะ กระหล่ำปีนะคะ ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ผักทุกอย่างนี่หั่นให้สะอาดแล้วก็ล้างนะคะ ล้างแล้วหั่นนำมาหั่นให้สะอาดนะคะ โทษทีค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาหั่นให้เรียบร้อย เราจะต้องการชิ้นประมาณไหน สะดวกแก่การทานของเรา เราก็หั่นให้ดูสวยงามนะคะ อาจจะใส่คะน้าแครอทหรือบรอกโคลีก็ได้นะคะ ใส่พอประมาณค่ะ อย่าใส่เยอะเกิน เพราะว่าข้าวผัด คือเราเน้นทานข้าวนะคะ ความหอมหรือความเข้มข้นของตัวข้าว ถ้าเราไปใส่ผักเยอะเกินบางทีก็อาจจะเป็นผัดผักแทนนะคะ แต่เราต้องรู้นะคะว่าเราต้องใส่อะไรก่อนหรืออะไรหลังนะคะ เพราะบางทีถ้าเกิดเราไปใส่ผักบางอย่างที่นิ่มก่อนเนี่ย กว่าข้าวจะผัดแล้วเราคั่วข้าวกว่าข้าวจะหอมและแห้งเนี่ยนะคะ บางทีก็ ผักอาจจะเละเกินไปและนิ่มและดูไม่น่าทานนะคะ เราต้องรู้นะคะว่าเราต้องใส่ผักอันไหนก่อนหรือหลัง หอมน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้กินจะชวนให้ทานมากเลยค่ะ น้ำมันที่เรามาผัดนี่ก็อาจจะเป็นน้ำมันดอกทานตะวันหรือว่าเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะดีต่อสุขภาพนิดนึงเนาะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ การทำอาหารทำไม่ยากนะคะ แต่จะทำให้อร่อยนี่คือ ขึ้นอยู่กับเทคนิคและเสน่ห์ปลายจวักของแต่ละคนนะคะ ว่าทุกคนมีความชำนาญหรือว่า มีเคล็ดลับในการจำมากน้อยแค่ไหนนะคะ ว่า ต้องปรุงอย่างไรก่อนและต้องใส่วัตถุดิบแบบไหนมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับตัวแนนเองคือเป็นคนชอบทำอาหารมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ คือจะช่วยแม่ที่บ้านทำอาหารมาตลอดนะคะ ก็เลย ดูนะคะว่าขั้นตอนไหนควรใส่อะไรก่อนหรืออะไรหลัง ต่อไปนะคะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่ได้เลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ปิดท้ายนะคะ ก่อนจะปิดแก๊สก่อนจะปิดไฟนะคะ ผัดให้เขาสลบนิดนึงค่ะ ให้เขาสุกนิดนึง อย่าให้เขาแบบสดเกิน เพราะว่าสดเกินเขาจะมีกลิ่นฉิวนะคะ มะเขือเทศกับหัวหอมใหญ่นี่เขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เพราะว่าถ้าเราผัดเขาไม่สุกเนี่ย มันสดเกินไปเนี่ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเราทานพวกสลัดหรือยำนะคะ เราต้องผัดให้เขาสลบไฟโดนความร้อนสลบนิดนึง หอมมากเลยค่ะ ผักที่เราจะทานกับแกล้มด้วยกันนะคะ ก็มีต้นหอมนะคะ แตงกวา แล้วก็เป็นพริกขี้หนูสดนะคะ พริกขี้หนูสดนี่เราจะทำเป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ เป็นพริกน้ำปลาก็ได้นะคะ หั่นซอยใส่มะนาวใส่ ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ เป็นพริกซอยหั่นไปอะค่ะ เข้าไปเป็นถ้วยเล็กๆค่ะ เป็นซอส ไว้ใส่ตอนเราทานข้าวผัด หรือว่าเราจะทานเป็นพริกเม็ดๆก็เลยได้นะคะ วางไว้ข้างๆจานเวลาเราเสิร์ฟ เพราะว่าในข้าวผัดนี้ก็อาจจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ หลังจากเราใส่ไป ไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำตาลนะคะ อย่าเยอะเกินนะคะ พวกเครื่องปรุง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ปิดท้ายด้วยนะคะ ค่ะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าตอนตักเสิร์ฟใส่จานจะเป็นยังไงบ้างคะนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวผัดนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ค่ะนำกุนเชียง ที่เราย่างไว้แล้วนะคะ มาตกแต่งโรยหน้าให้สวยงามนะคะ มีผักทานคู่ด้วยนะคะ ก็เป็นต้นหอมกับแตงกวาแล้วก็พริกสดนะคะ ค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ